สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามผลออกนะครับวันที่สามนะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวสามัคคี สามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกนะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินเนาะผลออกสอง สาม ห้า ศูนย์ สอง เนาะชุดวินไม่มีเลขสามเนาะเสียดายเนาะ <coughs> แต่ว่าใครนำไปวินก็ถือว่าเข้าที่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับตัวกลับ เข้าจุดนี้นะครับจุดวินสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับ ส่วนวิ่งโลด ก็ใครวิ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ <coughs> นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขสอง สองข้างบนเข้าวิ่งนะครับข้างล่างวิ่งโลดนะครับ ส่วนตัวเจาะเน้นให้สองเจ็ดไม่มาเนาะมาที่ สองศูนย์นะครับสองศูนย์ ก็ถือว่าตัวเจาะเข้านะครับสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ครับต่อที่ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ออกสามหนึ่งเจ็ดสี่สามนะครับ ก็ถือว่าแนวทาง วิ่งโลดหลุดนะครับแต่ชุดวินนะครับท่านที่ใช้ชุดวินก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับ เข้าที่สามสี่สี่สาม นะครับสามสี่สี่สาม ส่วนวิ่งโลดหลุดนะครับ หลุด เพราะว่าตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับ ดังนั้นชุดวินใครที่นำไปวินจะได้เนาะนะครับ กับต่อที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผลออกวันนี้ใครนำชุดวินไปวินสองตัวสามตัวเข้าหมดเลยเนาะ เข้าไหม สามตัว ไม่โอ้สามตัวไม่เข้านะครับก็มีเจ็ดกับแปดไม่มีเลขหกนะครับ แต่ผมเน้นให้ ถูกตัวนะแต่ว่าตัวเข้าคู่มันไม่ไม่ถูกนะครับ ใครนำเจ็ดไปวิ่งไปโลดมันก็ถือว่าเข้านะครับ แต่มันออกหกเจ็ด มันมีสองตัวแปดหก แปดเจ็ดเจ็ดแปดมันแยกกันมานะครับ ส่วนเลขแปดก็ถือว่าเข้าเนาะออกแปดหนึ่งนะครับจุดวินเข้าที่แปดหนึ่งนะครับ วิ่งโลดเข้าหมดทั้งสองตัวเลยนะครับพอผมไปเน้นที่เลขเจ็ดมันก็ได้แค่เจ็ดหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งก็จะเป็นแปดหนึ่ง ครับก็ถือว่าแนวทางนะครับชุดวินเข้าหมดนะครับ ชุดวินเข้าทั้งสามแนวทางเลยสำหรับท่านที่ใช้ชุดวิน ส่วนวิ่งโลดก็ ก็ชดเชยกันได้เนาะสามัคคีมันโหลดวิ่งโลดนะครับก็ไปได้ วี ไอ พี ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งเจ็ดทั้งแปด นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่สี่เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ชุดวินนะครับ ลาวสามัคคีนะครับชุดวินผมให้ที่ เจ็ดแปดหกศูนย์สี่ เจ็ด แปด หก ศูนย์ สี่ ส่วนเลขเด่น ได้เจ็ดกับแปดนะครับ เลขเด่นได้เจ็ดกับแปด ก็จะให้ที่ แปดสี่ เน้นที่แปดสี่ ชุดรองแปดหกกับแปดศูนย์นะครับ สามตัวจับในชุดเดียวก็คือหกสี่แปด เน้นในที่เลขแปดนะครับส่วนตัวเจาะ แปดสี่ กลับไปกันต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ชุดวินผมให้ที่ สามศูนย์หกเจ็ดเก้านะครับ สามศูนย์หก เจ็ดเก้า เด็กเด่นก็สามกับศูนย์ ครับเน้นในที่ เลขสามนะนะครับก็จับสามศูนย์เลยนะครับ ส่วนชุดรอง จับไปที่สามหก สามเจ็ด สามตัวผมให้ที่หกสามศูนย์ หกสามศูนย์ระวังเลขเก้าด้วยนะครับอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปก็เพิ่มได้เนาะจะเป็นเก้าสามศูนย์ก็ได้ สามหกก็สามเก้านะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี วันนี้ชุดวินให้ที่ มันได้ตัวเดิมเนาะเลขเด่นนะครับ ได้เจ็ดแปด หกหนึ่งสอง นะครับเลขเด่นก็เจ็ดกับแปดนะครับตัวเดิม ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขแปดนะครับ ก็จับไปที่หกแปดเนาะ แปดหนึ่ง แปดสอง กับสามตัวก็สี่หกแปด ชุดรองสองชุดนะครับเน้นในที่เลขแปด กับก็ตามนี้เนาะนะครับส่วนถ้าใดต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับบางทีตัวประกบมันอาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะตัวประกบก็อยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามตัวข้างหลังก็คือตัวประกบนะครับ ส่วนด้านหน้าสองตัวนะครับในชุดวินก็คือเลขเด่นนะครับ ถ้าไปที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สี่เดือนสามนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ